สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Light of Soul by Nut ค่ะ ช่องนี้จะพาทุกคนไปพบกับความรู้เกี่ยวกับพลังของตัวเลขและพลังจิตใต้สำนึกที่ค้นพบมาจากตัวเลขรอบตัวของคุณ เช่นตัวเลขของวันเดือนปีเกิด ตัวเลขของบัตรประชาชนค่ะ ค่ะ ในช่องนี้เราจะพูดถึงตัวเลขนะคะ ที่เราสามารถนำวันเดือนปีเกิดหมายเลขบัตรประชาชนเนี่ยมาคำนวณหามาค้นหาความเป็นตัวเรา เราจะได้ตัวเลขที่บ่งบอกบุคลิกภาพ ตัวตนภายในแล้วก็จิตใต้สำนึก รวมถึงปัญหาและอุปสรรคและศักยภาพของตัวเรา ซึ่งบางครั้งเนี่ยเรารู้ไม่เท่าทันตัวเอง แต่ตัวเลขเนี่ยค่ะสามารถตีแผ่ความเป็นตัวเราให้ออกมาเห็นได้ชัดเจนที่สุด ช่องนี้ก็จะมีการนำความรู้เกี่ยวกับการคำนวณตัวเลขง่ายๆนะคะ มานำเสนอให้ความรู้กับทุกท่าน ยังไงก็ตามฝากด้วยนะคะ ถ้าสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของนัทนะคะ แล้วก็จะได้สาระและความรู้ดีๆและสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตได้ สุดท้ายแล้วก็ฝากหนังสือสร้างอนาคตได้ด้วยตัวเลขด้วยนะคะ ตอนนี้เรามีโปรจาก 599 เราขายเพียง 499 เท่านั้น ถ้าสนใจไปที่แฟนเพจนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วย ขอบคุณมากค่ะ